พุทราหิมะขาว อ่า ต้นพันธุ์จากสวนลุงล้านนะครับ พุทราหิมะขาว นี่ครับ พุทราหิมะขาว ต้นแม่เนี่ยอายุประมาณได้สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ ยังไม่ถึงหนึ่งปี เพราะว่าปลูกเดือนอ่า เดือนมกรา อ่า ได้ประมาณสิบเดือนเนี่ยประมาณนี้ครับ อายุของเขายังไม่ถึงหนึ่งปีนะ พุทราหิมะขาว หรือพุทราเบอร์สิบสาม เป็นพุทราไต้หวันนะครับผม เบอร์ล่าสุดของไต้หวัน นี่ครับ นี่ฮะ อ่า อันนี้ติดแบบธรรมชาตินะ ก็ติดแบบธรรมชาติ ยังไม่มีเกสรของพุทราห้าสิบมาผสมเกสรนะ อันนี้ อันนี้ปล่อยให้ติดแบบธรรมชาติไปก่อน ก็ ก็จะได้ความดกมาประมาณนี้ อ่า พุทราหิมะขาว หรือพุทราเบอร์สิบสาม ของไต้หวันครับ เบอร์ล่าสุด ความอร่อยนั้นสุดยอดครับ ประมาณนี้ ผมจะให้ดูมือนะ มือผมเนี่ยใหญ่มาก แต่ว่าพุทราเนี่ยมันจะใหญ่กว่ามือผมอยู่นะ นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ดูมือผมสังเกต สังเกตที่มือนะครับ สังเกตที่มือ อ่า สังเกตที่มือผมนะครับ มือผมนี่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ มือนี่ใหญ่มากนะ แต่พุทราลูกนี้ยังโตไม่เต็มที่นะ ก็ยังคงจะต้องเหลืออีกประมาณสักหนึ่งเดือนถึงจะเก็บได้ แต่ลูกเขาใหญ่มากนะ ดูดูที่มือผมเนี่ย อ่า ขอบคุณต้นพันธุ์จากสวนลุงล้าน ที่ทำให้มาเจริญเติบโตได้ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอโคกเจริญนะครับผม ภาพอาจจะย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ